ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วให้น้องกัฟฝากอะไรถึงแฟนๆที่มาเชียร์เราในวันนี้นิดนึง
ก็ขอบคุณทุกคนละกันครับผมที่วันนี้
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะยุ่งทั้งวันเหมือนกัน แต่ว่าคือแบบทุกๆคนก็คือยอมสละเวลาเพื่อมาเชียร์กันด้วย ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
น่ารักมากๆอ่ะ
แล้วก็ขอฝาก
ค่ะ ได้ค่ะ
M Card ไว้ด้วยละกันครับผมก็สามารถไปสมัครได้ง่ายนะครับผมที่ M Card Application นะครับ อย่าลืมกันด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ
นะคะฝากด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณกราฟของเรานะคะแต่ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวเราถ่ายเซลฟี่ด้วยกันนะคะกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยที่อยู่ในงานเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้พี่ทีมงานพาน้องกราฟไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่างภาพนะคะเชิญเลยพอไหมคะถึงไหนดีน้องกำลังมาอีกนิดนึงขึ้นมาเดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มองกล้องกลางก่อนนะคะ คนอื่นที่อยากถ่ายด้วยสามารถเข้ามาใกล้ๆก็ได้นะคะ ทำนี้ทำรูปหัวชมหัวใจด้วย มีป้ายด้วยไหมคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนิตยสารแพรวด้วยนะคะที่มาร่วมสร้างความร้อนแรงให้กับแฟชั่นของเราต้อนรับซัมเมอร์นี้นะคะ ซึ่งงานของเรานะคะต้องบอกว่ายังไม่หมดนะคะวันเสาร์วันพรุ่งนี้นะคะ6 โมงเย็นค่ะพบกับสามสาวสุดฮอตพิกซี่ได้นะคะส่วนวันอาทิตย์ที่ 10 นะคะ6 โมงพบกับสาวเผ็ดคนนี้นะคะคุณโบกี้ไลออนนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนี่เลย มาที่นี่เลยนะคะ The Mall Life Store บางกะปินะคะมีทุกอย่างทั้งแฟชั่นทั้งของกินช้อปปิ้งเทคโนโลยีไอทีความสวยความงามมีหมด แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กวันนี้นะคะ The Mall Summer X Gulf นะคะแล้วก็พากลัฟมา The Mall นะคะ เราจะได้เข้าไปดูภาพความประทับใจ ของงานในวันนี้ กันได้ The Mall Live Store Summercation Heat Wave ที่วิ่งของเราผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วไหมคะ ภาพก็เรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหนุ่มกัฟของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวไปพักผ่อนด้านหลังเวทีได้ขอบคุณมากนะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็หมดเวลาของเราแล้วก็ต้องขอขอบพระ